อาจารย์รักษ์คำรามโดนแฉแล้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงอาจารย์รักษ์คำรามนะครับเดี๋ยวพามาดูโพสต์นี้ก่อน2โพสต์เด็ดๆเลยของนิรมิตเทวาจุติ นะครับผมก็ไม่ค่อยมาเยี่ยม <laughs> นานละไม่ได้มาดูนานละมาวันนี้ก็มีประเด็นซะงั้นนะครับผมอ่ะ เรื่องอะไร นะครับ ก็เหมือนเดิมแหละนะครับผม แจ้งความร้องทุกข์นะครับผมเหมือนเดิมเลย นะครับนะ ว่ายังไงครับผมตามที่ภาพปกนี้เลยนะพุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติธรรม กลุ่มนิรมิตเทวาจุติ ร้องเอาผิด4สื่อ ผู้ร่วมรายการต่อบก.ปท.ในวันที่ 14 มิถุนายน 2567 เวลา 13:30 น.ก็4สื่อนี้ดูจากภาพพื้นหลังนะอันนี้ผมก็ดูตามภาพพื้นหลังนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ในภาพพื้นหลังที่ทางกลุ่มนิรมิตเอาลงมาเนี่ยนะครับก็จะมี1เลยด้านบนเลยโหนกระแส เปิดปากกับภาคภูมิ ลำดับที่3เคลียร์ชัดๆลำดับที่4คนดังนั่งเคลียร์ <laughs> นะครับ จะบอกว่ายังไงดี เขานำเสนอไปตามเรื่องราวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้ไปด่าแล้วไปใส่ร้ายนะครับ นะอันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะ ก็ ว่ากันไปอ่ะนะครับ แต่ก็ เป็นเรื่องของเขาผมมีหน้าที่นำเสนอแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็ไม่อยากจะแนะนำนะ เดี๋ยวไปดูเนื้อหากันสักหน่อยนะครับผมว่าทางนิรมิตเทวาจุตินี่เขาให้เนื้อหายังไงบ้างนะครับ วันที่14ก็วันนี้แหละนะครับผมวันนี้เลยนะครับเวลา 13 นาฬิกาแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ที่ผมบันทึกไว้เนี่ยผมจะลงตอนกี่โมงนะยังบอกไม่ได้ ลงตอนไหนก็ตอนนั้นนะครับ วันที่14มิถุนายน2567เวลา 13:30 น.พุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติธรรมทีมแอดมินนิรมิตเทวาจุติจะเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อบก.ปท.ให้ดำเนินคดีกับสื่อรายการทีวีดังโอ้โห และ เจ้าของช่องที่ควบคุมการออกอากาศ พร้อมกับกลุ่มบุคคลต่างๆที่มักไปออกรายการทีวีนั้นๆและให้สัมภาษณ์สื่อ ในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทารุณกรรมเด็ก โดยการเผยแพร่ภาพน้องไนท์ อันมีเจตนาทำให้เสียหายแก่จิตใจชื่อเสียงเกียรติคุณ หลายกรรมต่างวาระกัน ในกรณีที่สื่อพร้อมกับผู้ร่วมรายการนั้นๆและเจ้าของช่องได้นำเสนอเรื่องราวอันเป็นเท็จทั้งหมด หรือบางส่วนเผยแพร่ทางช่องทางทีวีและสื่อสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับข้อมูลอันเป็นเท็จทั้งหมดหรือบางส่วน ทั้งยังมีภาพของน้องไนท์และครอบครัว และถ่ายภาพของพุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติธรรม กลุ่มนิรมิตเทวาจุติเผยแพร่เรื่องราวอันเป็นเท็จทั้งหมดหรือบางส่วน ทำให้สังคมเกิดความแตกแยกในประการที่น่าจะทำให้เกิดความเกลียดชัง ในสังคม ประชาชนได้รับความเสียหาย และการเผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวนั้นทำให้เกิดความเสียหายต่อจิตใจชื่อเสียงเกียรติคุณของน้องไนท์ ซึ่งเด็กอายุ 8 ขวบตามพรบคุ้มครองเด็กมาตรา 4 27 แล้วก็ 79 ด้วยเหตุและผลดังกล่าวข้างต้นวันที่ 14 มิถุนายน 2567 เวลา 13:30 น.นะครับก็สรุปก็คือว่า จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวในข้อหาความผิดที่เกี่ยวข้อง จนกว่าคดีจะถึงที่สุดตามกฎหมายต่อไป โอ้โหเอาให้ถึงที่สุดเลยนะว่าอย่างนั้นนะ จึงเรียนมาเพื่อทราบอย่างทั่วถึงกัน โอ้โห พุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติธรรมกลุ่มนิรมิตเทวาจุติ ว่าอย่างนั้นทุกท่านเป็นเรื่องอีกแล้วนะครับผม คอมเมนต์ก็คนก็แห่ไปให้กำลังใจนะให้กำลังใจสื่อก็เยอะอยู่ให้กำลังใจนิรมิตเทวาจุติก็มีเช่นกัน นะครับก็หลายๆคอมเมนต์นะครับ มาต่อโพสต์ที่เกี่ยวกับอาจารย์รักคำรามรอบนี้นะครับผมนิรมิตเทวาจุตินี่เขาไม่ขึ้นต้นว่า อาจารย์แล้วนะ เขาไม่ใส่คำว่าอาจารย์นะครับเขาใส่คำว่ารักคำรามเลย นะครับรักคำรามประกาศรับบริจาค เพื่อสร้างพระ มอบให้สถานธรรม อยากทราบว่าสร้างจริงหรือไม่ และตอนนี้องค์พระอยู่ที่ไหน ทำไมยังไม่ส่งมอบอะไรนะครับนี่คือเครื่องหมาย ตกใจมาให้ด้วยไม่ใช่เครื่องหมายอะไรมาส่งท้ายให้ด้วยนะครับก็คือเป็นการตั้งคำถาม หลีกเลี่ยงข้อกฎหมายไงจะได้ไม่หมิ่นประมาทนะครับนี่เป็นเทคนิคเลยนะ เวลาผมนำเสนอข่าวผมก็ต้องใช่หรือไม่ใช่หรือไม่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะใช้คำนี้ ยังไม่จบแค่นั้นนะครับมีการขยี้ต่อในคอมเมนต์นะครับนี่คอมเมนต์ที่เป็นภาพแชทไลน์นะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะว่ายังไงนะเป็นตัวเล็กๆบนสุดเนี่ยมันเห็นแค่ครึ่งเดียวอะไรคำว่าแอดมินและทีมงานขออนุโมทนาบุญร่วมสร้างพระพุทธรูป ปางพระมหาจักรพรรดิแกะสลักด้วยหินหยก แม่น้ำโขง หน้าตัก50 นิ้วโอ้โห ถวายเป็นพระประธาน สถานธรรม สายธรรมแห่งองค์พุทธะ ณ อ.เมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี อ้าว ก็สถานปฏิบัติธรรมของ น้องไนท์นี่ตัวนะครับผม นะครับ ที่ผมไป เมื่อวานนะครับ ผมไปวันที่ 13 นะครับ นะครับ เอาแล้ว เอาแล้วทีนี้ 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 แต่ว่าในแชทไลน์เนี่ยมันไม่มีคำว่าอาจารย์รักคำรามนะ น่าจะเอาแคปมาให้หมดนะ ต้องแคปมาให้หมดนะ ก็คือแชท มันจะได้เป็นหลักฐานยืนยันว่าแชทไลน์ยืนยันว่าอาจารย์รักคำรามนี่ นี่แบบนี้แบบนี้นะร่วมเงินในการ สร้างพระพุทธรูปอะไรนี่ที่จะไปถวายนี่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องรายละเอียดให้ชัดเจนกว่านี้ อันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าจะเปิดก็เปิดให้สุดไปเลยนะอันเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกนะครับ ก็แค่เป็นการตั้งคำถามว่า อาจารย์รักอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ผิดเอามาลงเลย นะครับเม้นส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจอาจารย์น้องไนท์อาจารย์น้องสู้ๆค่ะ ก็เยอะนะ เยอะๆส่งกำลังใจให้นะครับผมเทวดามองอยู่ค่ะนะครับ อยากฟังแม่ไลฟ์สดนี่นะครับผมหลายคนก็เชียร์เข้ามานะครับ ฝั่งตรงข้ามมีไหมทำไมโพสต์นี้ฝั่งตรงข้ามเงียบจังเลย <laughs> ก็จะมีแบบอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นร่วมบริจาคได้ที่ไหนคะก็มีมา ทำเป็นงั้นได้อะไรเนี่ยนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเม้นให้กำลังใจค่ะสุดยอดค่ะสู้ๆอะไรประมาณนี้ ก็อันนี้เป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับอัปเดตเลย ของทางฝั่งนิรมิตเทวาจุติ ย้ำนะครับว่าจอนนี่เนี่ยนำเสนอทั้งสองฝั่งให้ได้ฟังอยู่แล้ว นะครับนำเสนอไปตามเนื้อผ้า นะฮะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ